เอามาให้ยายได้ไหมยายกลัว
เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งตรงนี้เลยค่ะทิ้งลงไปทิ้งลงไปเลย ทิ้งข้างนอกเลยนะ ทิ้งข้างนอกเลยนะ
โยนไกลๆเลย
อ่ะโยนไกลๆเลย อ่ะ โยนอึ๊บอึ๊บเด้อให้มันไปเลย อย่าใกล้มันนะเดี๋ยวมันแตก ถอยออกมาถอยออกมาเดี๋ยวมันแตก ปิดประตูเหรอคะ โอเค โอ้โห
ไหนแตกแล้ว
อ๋อ
มันแตก
มันแตกป้องไหมโอ้เก่งมากใครทำอ่ะลูก
ลูกเก่งมากลูกเก่งมากลูกจะได้
อ๋อ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ลูกผมไปย่างน้ำแล้ว
ฮะ
ลูกผมไปย่างน้ำแล้ว
ลูกโป่งไปเล่นน้ำแล้วเหรอเนี่ยยายดูสิ เฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยแล้วโดนแดดแล้วก็แตกอีกลูกโป่งอ่ะ โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดูสิดูสิวิ่งไปเลยอ่ะ โอ้ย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 ร้อนเอ้ย
ไปดีกว่า
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก ยายกลัวมันแตกอีก ไม่
ค่อยมาสิ
ฮะ
แล้วค่อยมา
ค่อยๆมา โอ้ย วันนี้ใครทำผมให้หนูเหรอ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไหน
ไหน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  ไหนดูชี้ ไหนดูชี้
นู่น
นู่น นู่น นู่น ไหนล่ะลูก โอ้ยเจอไหมระวังระวังระวัง ฮะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มาแล้วใช้ทางนี้นู่น
เหรอ
ออกมาไกลๆบอกมาไกลๆ
เหรอ มัน
พอเราไปตามลูกปุ๊บปะ
เว้ยเว้ยไปทำที่ไหนกัน
ไปตามพี่ปุ๊บปุ๊บปะ
ไปทำที่ไหนกันล่ะลูก ฮะฮะเว้ยมันมาได้ไงอ่ะ เอ้า เอ้า เอามันปลิวขึ้นมาเองนะน่ะ เอ้าเอ้า
อย่าเพชรอย่าลูกโป่งมาไกลหรอก
เอาใครเอาขึ้นมาล่ะลูก ซอมบี้เหรอ
เดี๋ยวเขาไม่อยากเอาแค่มันกัด
เหรอคะ
เดี๋ยวเด้มันกัด
โอ้โห โอ้อย่านะอย่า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 โอ้ยจับ น่ารักฉุดฉุดอ่ะ
ไป ฮะทิชชู่
ทิชชู่เช็ดแล้วไม่ยอมทิ้งเลยเห็นไหมใครอ่ะ ใครเป็นคนทิ้งคะ ใครเป็นคนทิ้งคะ
เพจ
เพจเพจอีกแล้ว ไปไหนล่ะ
ตกแล้ว
เอ้าตกอีกแล้วเหรอ
ค่อยขึ้นมานะ
นู่นอยู่หน้าบ้านอีกลูกหนึ่งนู่นอยู่ไกลๆนู่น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 
อย่ามัน ว่า
หนูเห็นไหมสีชมพูอยู่หน้าบ้านอยู่ประตูนู่นนะ นู่นหนูเห็นยัง
พี่บอไปเอาไปดูดิไปดูเราอย่าไปเอาไหม
โอ้ยไปไม่ได้หรอกไปไม่ได้ ไปไม่ได้ค่ะปิดมาจมูกจะแบน
ว้ายมันจะไปตั้งลูกโป่งปะ ไปรับลูกโป่ง รับลูกโป่งของตังพี่พลอยไกลๆนู่น
โอ้โอ้โอ้ได้ไหมได้ไหมลูกไม่ผมสวยอย่างนี้ใครทำให้เนี่ยลูก
พี่พลอย
ใครทำให้ลูก
แม่ทำ
โอ้ยแม่ทำให้
แม่บทที่ ก็เดินโทรศัพท์ให้หนูหน่อย
เอามันนี่แบตหมดอ๋อแม่ให้ลงมาชาร์จ ใช่ไหม แม่ให้ลงมาชาร์จ
พี่แจ๋ ที่อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ตัวเป็ดค่ะ
ไม่ใช่ของเขาเลย
มีสองตัวหนูเอามาเลย มันมีสองตัว
เห็น
เออนี่ไง อันนี้ตัวบีบใช่ไหม บีบตาโต ว้า ว้า แล้วยายชาร์จตัวนี้ให้ตัวนี้แบตหมดแล้วเนี่ย
พี่แตง หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
หาดูดิผมดู นี่ไง แหละ อาจารย์ยอมมากินตา
กินตาเหรอ
ไม่ได้ไม่
<laughs> ไม่ได้นอกจากตาปลาทูห้ามกิน
กินขาดีกว่า กินชีดีกว่าเอ้ย
กินขี้
กินแขนดีกว่า
กินขากินขากินกลาง
กิน
กินกลางกินขากิน
หัวดีกว่ากินด้วย
เพชรพลอยกินด้วยมา
ของหนู
อ๋อมานี่มา ไม่มีสองตัวยายมีสองตัวมานี่มานี่ พี่พลอยอยู่ตรงไหนนะ อ้าวพี่พลอยอยู่ในกระเป๋าใบไหนนะเดี๋ยวยายไปหาให้นะ ยายไปหาให้ดีกว่านะ เออทางนี้ค่อยแจ่มหน่อย ทางนี้ค่อยแจ่มหน่อยหากล้องหามุมกล้องนะคะ ไปหาที่ไหนกันลองไปหาสิ
เราไปหาที่ไหนกัน
ไปหาที่ไหนกัน ลองไปชิ ลองไปชิ โอ้เยี่ยมเลย แต่งตัวนอนนะนี่นอนกันไหมนอนเถอะ
โอเค
โอเค นอนนะคะ
พี่แตน
จ๋า
นอนตรงนี้ไหม
นอนตรงไหนล่ะลูก ห้องย่าเหรอ
ไม่ใช่
ห้องใครล่ะ
ห้องพลอย
อ๋อห้องพลอยเหรอลูก
พลอย
เออห้องพลอย
มาดู
เออมาดูซิมาดูซิ
นี่ไงห้องหนู
ในห้องหนูอยู่ไหนอะลูก
นี่ไงห้องหนู
โอ้นี่ไงห้องหนู
นี่ไงกันกัน
ไหนกันแทนแทน
นอนอยู่
อยู่ไหม มีใครอยู่ไหมคะ
นอนดีกว่า
นอนดีกว่าในห้องหนูนะ นอนเลยค่ะจ๋า
มีไหม
อะไรนะลูก
มีไหม
มีไหมเหรอ โอ้ยนอนก่อนนะ นอนแล้วนะสองสาวยายนอนแล้วนะ
พี่แตน
จ๋า สวัสดีค่ะอุ๊ยเปิดไฟให้ยายด้วยอ่ะ ยายจูเปิดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสองสาวโอ้ยขึ้นไปทำไม ระวังระวังมันหล่น ได้เห็นไหมเห็นไหม มันไม่เหมือนตู้เรานะ มันไม่เหมือนตู้เรานะ นี่ไง โอ้ยดาวมาแล้ว
เย้เย้
ขอบคุณดาวค่ะ
กระโดดกัน
ดาวให้สองสาวเลย กระโดดกันเลย
อาจารย์นั้นกระโดด
โอ้กระโดดเหรอ โอ้โห เป็นสไลเดอร์ไปแล้วค่อย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ระวังหัวยายด้วยนะ ตึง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  เอ๊ะถอยถอยหน่อย ผมยาย
ตึงตึงตึง
เออเออเอออย่าโดนดิ โดนหัวยายตรงนี้เพชรพลอย โอ้ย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 เอ้า เอาโอ้เออพี่พลอย พี่พลอย พี่พลอย อุ๊ทำไมไม่มีเสียงตอบรับเลย พี่พลอย <laughs> พี่พลอย เสียงใครอยู่ข้างนอก
เสียงแม่ร้องเพลง
โอ้เสียงแม่ร้องเพลง จริงเหรอ แม่จ๋า เรียกดูสิ
แม่จ๋า
เอ้าไม่มีเสียง ไม่ใช่แม่นี่ เสียงใคร
เสียงผี
ว้ายเออเออถือแขนศอกข่อย
ผีมา
โอ้ยถือแขนศอกข่อยดีดีแพงเลยทางถือบ้างเนี่ย เจ็บจริงๆนะไม่ใช่เจ็บเล่นๆ ดูเดี๋ยวขามันถืออีก โอ้ย เดี๋ยวแพ้ แพ้ มันเจ็บจริงๆนะ เอาแม่มาแล้ว เอาแม่มา แม่มาแม่ใส่ชุดสีดำวันนี้ฮันฮาโลวีน ยังจะนอนไปกับรถไหมจะนอนก็ได้นอนก่อนก็ได้แต่จะเอาเข้าอู่แล้วนี่
ไปขึ้น
แม่สวยไหม
ดีกว่า
แม่สวยเลยไปไหนนะ
ไปขึ้นรถนอน
ที่รถรอพ่อก่อน แต่ว่าตอนนี้เรา เอาอาผาดไปนะ อาผาดดี สวัสดีค่ะส่งดาวให้เต้าหน่อยค่ะ ส่งดาวให้คุณแม่หน่อยคุณแม่ไม่ได้ไปทำงานหลายวันเลย
ดีมากเลย
ดีมากเลย
อาจารย์
จ๋า
ใครทำหา
ไหนอะลูก
ใครทำหา
อ๋อพ่อทำ โอ้ <laughs> โอ้
พ่อทำ
พ่อทำ
พ่อแทน
เราปิดแอร์ตั้งแต่นานแล้วนะนี่บ้านเรายังเย็นสบายอยู่
อย่าเฉียบนะไม่เอา
โนค่ะ โนพอมแพม
จะไปกินนะ
เอาเลยจริงๆอ่ะรักจริงๆเราไม่ทิ้งน้องนะ รักจริงๆเราไม่ทิ้งน้องนะ <laughs> รักจริงๆเราไม่ทิ้งน้องนะ โอ้ โอ้ยทิศ บายบายจะมาจะมาดี จะมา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 เลย
ฮาโลวีน
ตี หยุดเลย stop stop แกล้งคนในดีแท้ อ้าวจะมาสองคนเลยเหรอ หยุดโอ้ยมันเจ็บอีหลี
ยายเจ็บนี่เห็นไหมนี่แผล
เจ็บจริงๆวันนี้ยังไม่เป่าเลยเอ้ยก็
เป่ายัง เป่ากันเร็ว
ขี้เล่นแท้
พลอยมีด้วยพลอยมีด้วย
ไหนพลอยตรงไหน
นี่พลอยมีด้วยแต่มีด้วย
โอ้
แม่มีไหม
แม่มีด้วย
แม่ไม่อะไรบาดขาแม่เขาบอกว่ามาเอา ทำแม่เป็นแผล
แต่แม่ดูดิ
ไหนไหนดูของแม่สิ
นี่พลอยมีด้วย
มีดู
แม่
ของแม่สิ
ดูขาดูดิ
ยกขาดูจี
นี่ไง
นี่ไงตรงไหนตรงไหนอ๋อ
เอาขาได้จะดูดิ
ไหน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  โอ้โหจริงๆด้วยอ่ะ
ขาเย็บแต่แม่เจ็บไหม
เนี่ยอ๋อดูผายขายายแตนชี้
อ้วย อ้วย
หนูเป็นแผล
หนูเป็นแผล จำได้ทุกอย่าง เด็กอัจฉริยะ
บอกพวกเราดูที่
ขอบคุณ
ดีเปิดเปิด
เพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่
สีเสืออีกแล้ว
นี่ ยา
ไม่ใช่
โอ้โอ้
เพลงอะไรหรอ
ไม่อีหยัง
ลอยฟ้า
ให้เขาพา
ไป
หาว่ายัง
เออเขาพายางมันล่ะ
บอกส่งมาส่งเจ้าไว้
ที่นี่นะ
ปลา
พี่ดูที่พี่ดูที่
ยฟ้า ที่เขาพา เอ้ย
น่ามาจีนะ
เออเอาขอโทษกันไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่เจ็บหรอกแค่นี้
เออ
ไม่
แม่ขอกินหนู
ตีหนูอ่ะหนูง่วงยัง
ง่วง แม่ง่วง
ตาหนูง่วงแล้วตอนนี้
แม่ง่วง แม่ง่วง ขอบคุณดาวค่ะ
เฮ้ยคุณแม่ขอดาวให้เลยคุณแม่ขอดาวให้เยอะๆเลย
ขอดาวสิ น้องพลอยขอดาวพอเพชรมันจะ
ถามอาการแม่ที่แม่มาอยู่3 วันเป็นไง แม่เจอลิงกี่ตัว
คอยอันนี้แล้วคอย
ไป
เมื่อกี้เนี่ยคอยเอาอัน ไม่แค้นขาแล้วตบแล้ว
เยฟองนี่
เพลงอะไรนะ
เอา มันเอาไหมสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหม
อะไรที่เขาไม่ให้เล่นเนี่ยมันจะเล่นทุกอย่าง
เอาสักหน่อยไหม ฮะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
เออ ทำอีกไหม
ขอโทษยังไงทำอีกไหม
โทษค่ะ
ค่ะเวลายายทำอย่า
ขอโทษค่ะ
ใช่ค่ะขอโทษ
แต่อยากกินมามัมนี่ค่ะพี่แตง
ตรง โน เอ๊ะมานิ่งไข่ไหมเขารู้เนี่ยเขารู้แล้วมือมาค่ะ
ขอโทษค่ะ
มือมาค่ะมือมาค่ะมือมาค่ะนี่ค่ะมือมาค่ะมือมาถ้าขอโทษนะเอ๊
โย
ถ้าทำผิดแล้วต้องขอโทษค่ะ
พ่อไปฉีดยาจ้าพ่อก็อยู่นี่แหละจ้าอยู่นี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละอยู่ด้วย
เอามือด้วย นี่ค่ะ
แม่อยากกิน
กัน
น้องสอ
แม่อยากกินมัมมัม
แต่ว่าไปฉีดยาแล้วก็ให้ลูกรออยู่ที่นี่ค่ะ
อยากกินมัมมัมแม่อยากกินมัมมัมแม่อยากกินมัมมัม
เดี๋ยวจะไปสารคามด้วยกันจ้า
โอเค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 
แม่อยากกินมัมมัม
โอเค
แม่อยากกินมัมมัม
ครับ หนูเอาขวดขึ้นไปด้วยใช่ไหม
กระต่ายกระต่าย
คนนี้เอาขวดขึ้นไปด้วยไหม
อ๋อ
แม่แม่แม่ป๊าป๊าชั่วเมียเจ้าทอรัวแม่
ด้วยกันช
ให้เขาด้วยให้เขาด้วยให้เขาด้วย
ีด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ให้เอามาอีกมาอีกส่งมาอีกส่งดาวส่งกระต่ายมาอีกค่ะพี่น้องไม่จะเอาส่งมาหน่อยไว้เลย มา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 คนนึง มาคนนึง
นั่น เห็นไหม ใครดื้อ หนูดื้อไหม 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 ตอบแม่ก่อน
หนูอยากดูแม
นี่ไง เดี๋ยวพี่เขาส่งมา ขอก่อน
พี่อยากได้แมว
หนูอยากได้แมวได้ไหมคะ
แม่
จ๋า
พี่พลอยไปไหน
พี่พลอยไปกินนม กินก่อน
เดี๋ยว
เอา เดี๋ยวยายมารับ เอา อุ้ย ได้มาแล้ว มันมีเด้
แม่ แม่
ขอบคุณนะดาว
แม่ มันหันมา
ขอบคุณนะดาวค่ะ
แม่ มันหันมา เดี๋ยวไปจำแมวให้ แมว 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 แมว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
แม่มาหาหน้า
เอามาอีกแล้ว
อย่ากด อย่ากด ไม่ต้องกด
แมวร้องไง
อาบาดิ
แมวร้องไง
อ้าว แมวหายไปไหน
นี่เด้ ใช่ค่ะ กำลังง่วง
ปั๊บปั๊บ โอ้ย
อาทิตย์ โอ้ เดี๋ยวป้าส่งมาให้อีกแล้วเนี่ย
หนูอยากได้หมา
เอาเนี่ย
อยากได้
ได้แมวแล้วอยากได้หมาป่ะนี่
อยากได้หมา
นี่เด้หมา
ห้อง ห้อง เออ เออ ไม่มีนก แม่ หนูอยากได้นก แมว แมว แม่ หนูอยาก
นอนเลยนี่พี่น้อง บ่แม่นหยังเลย
แม่แตง เอามามัมให้หนูหน่อย
ไปละ เดี๋ยวเดินทางก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยที่ส่งแมวมาให้ ส่งดาวมาให้ สิออกไปสารคามจ้ะ เจอกันที่คาเฟ่นะคะ บ๊ายบาย